เออ เออ
ของข้ามเสียกันเลยพูดนะ
หล่อเด็กก็หล่อ
เออ
เมื่อไหร่ที่ คุณเลิกท่านจอมยุทธ ท่านจอมยุทธเบิ้ล
อ่ะห้าสี่สาม
อาร์ตนา
นี่เมื่อไหร่จะเลิกถ่ายก่อนนะ
สองหนึ่งศูนย์อ่ะใช่
มามามา
เป็นดิสกา
ไชนีสนิวเยียค่ะเป็นไง
เออเต็มยศเหมือนกันนะคะ
แต่
แต่แต่
แต่แต่แต่
เฮ้ยฟังก่อนเดี๋ยว
ไป
ครับครับ
มาร่วมงาน
ครับ
อ่ะ King Power ค่ะวันนี้
เขาใช้ เชียร์ค่ะ
ครับผม
เป็นไงบ้าง
เป็นเกียรติมากๆครับเราก็เอ่อเป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับ King Power ก็แบบดีใจมากๆเพราะว่า King Power ก็คือ สำหรับเราคือยิ่งใหญ่ แล้วก็ งานที่จัดก็ยิ่งใหญ่มากๆแล้วก็เราก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมสวัสดีปีใหม่จีน
พี่หนูขายของ
เออเราได้ออกงานคู่กันด้วยเนาะเพื่อนเนาะ
ครับผมก็
วันนี้ก็คือแต่งแต่งตัวเต็มยศเป็นอะไรกันนะคะ
เป็นเป็นอะไร
เอาดีๆนะว่า
องค์ชาย
ไม่ใช่
องค์ชายอะไรคะ
องค์ชาย
จากเรื่อง
จากเรื่องเอ่อ
เรื่องอะไรเอ่ย
เดี๋ยว
ดี
ตามหายังซีเกีย
อะไรวะ เบิ้ลวันนี้แต่ง
อ่ะ
ครับผม
เอาเบิ้ลว่าไงเบิ้ลว่าไงเบิ้ลว่าไง
แต่งตัวมางาน
สนุกผมรู้สึกว่าการที่แบบได้แบบมาร่วมงานอ่าแบบว่าได้เดินพาเหรดอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบประสบการณ์ใหม่ก็ King Power เขาก็แบบยิ่งใหญ่อยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่าสนุกแล้วก็เป็นเกียรติมาก
อ่าช้อปปิ้งได้ด้วยเนาะ
แต่เบิ้ลเบิ้ล
King Power
วิ่งได้ด้วยกินข้าวได้ด้วย
เบิ้ลเข้าคอนเซ็ปต์ทุกอย่างค่ะนั่งหน้าตาสูง
ขอบคุณขอบคุณครับมีคนชมหลายคนแล้วเริ่มเขินแล้วนะ
ภาพรวม
อ่ะอวยพรตรุษจีนหน่อยครับ
เออ
อ่าโอเคก็อ่า新年快乐ผมก็ขอให้มีความสุขมากนะปีนี้ครับผมแล้วก็ขอให้อ่าที่สมหวังทุกอย่างแล้วก็เงินทองไหลมาทั้งปีเลยครับผมแล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพดี
อ่าเสร็จแล้ว
ค่ะพี่แปลที่เบิ้ลพูด
อ่าเพื่อนบอกว่าขอทุกคนมีความสุขมากในปีนี้นะครับ เด็กไฟเลอร์แปลว่าสวัสดี
เออ
มีอะไร
ปีนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
มาใหม่ปีนักษัตริย์ปีนักษัตริย์
แปด แปด ปีนะ มาเสงงูเล็ก งูเล็กเหรอครับ
เออ
อ่า
อย่าเล่นนะ
เอาว่า คืออะไร
มีธนู มีโคมีโค
ไม่นักษัตริย์นักษัตริย์
มีโค
อ่า
ปีโค
บัวบัว
ฮะ หรู
วัชลู
ใช่ครับผม
โอเคโอ้
ปีโค
อ่ะ
แบบใหม่แบบใหม่
โค
มา
อ่าค่ะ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 
อ่ะ
กำลังกำลังจะบินไปฝรั่งเศสจ้ะ
ใช่ผมกำลังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทีนี้เลยครับ
นี่ทีนี้เลยเหรอ
เออ บินไปเลย
รับงานส่งท้าย
ใช่
สุดท้ายเลย
เป็นยังไงบ้างคะเตรียมตัวยังไงเตรียมตัว
เลยฮะ
เตรียมตัวยังไงก็
ยังไงไปเพราะจริงๆว่าคือเคยไปมาแล้ว
ครับผมยังยังไม่เคยไปฝรั่งเศสครับผมแต่ว่าก็ตื่นเต้นรู้สึกว่าเป็นเป็นงานอ่าที่ได้ร่วมต่างประเทศกับพี่เจรอบสองแต่ว่าฝรั่งเศสก็หนาวเอ่อก็เตรียมชุดแบบว่าอุ่นๆไปครับผมแล้วก็
ต้องแบบ ต้องคุยกันนะคะว่าแบบชุดยังไงอะไร
ชุดมันจะต้องแมทช์กันไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อที่เรามีเราไปงานของอันนี้
ครับผม
ใช่ก็จะเป็น เสื้อผ้าทางแบรนด์ก็จัดให้พอดีแต่ว่าจะมีวันหนึ่งที่เป็นแบบ free day ที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย ก็ว่าจะ นอน
นอนไม่ทันเลยไม่เที่ยว
ก็เลยก็ว่าจะไปแบบเออ
ไปเช็ค
มานอนที่ประเทศไทยก็ได้ไม่ต้องไปนอน
อันนี้คือแบรนด์เขาเชิญเราไปร่วมในฐานะอะไรคะเจ็ดค่ะ
ตอนนี้อ่ะณตอนนี้คือช่วงเชิญไปร่วมเป็นเอ่อ
ไปไปชมโชว์แฟชั่นโชว์ของทาง
ยังไม่เจอ
สำหรับอ่าคอลเลคชัน
ใช่ไหมครับ
ใช่ก็เป็นเป็นคอลเลคชัน
เราเป็นสายแฟชั่นอยู่แล้ว
เอามานะ
เนาะ
คือผมรู้สึกว่าผมชอบ แบรนด์ identity ของอามีมากเลยโดยเฉพาะ head designer ก็คือคุณไมค์อามีเขาเขามองว่าทุกอย่างแบบว่าแม้ว่าเขาจะประสบความสำเร็จเท่าไหร่เขาแบบว่าถ่อมตัวตลอดผมเลยชอบแบบว่าความอ่าความ open แล้วก็ความแบบว่าการปรับตัวเร็วอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับผมเองกับแบบว่าอ่าความคิดเห็นเกี่ยวกับชีวิตอะไรเงี้ยแล้วเสื้อผ้าเขาก็สวยมาก
อืมไม่เห็นผลไหม
เออผมว่าจะเป็น
อ๋อไปถามที่นู่นเลย
ใช่เพราะว่าเราเราจะมีโอกาสได้เจอ
อ่า
คือเราทางจริงๆมันก็ผ่านทีมงานเนาะเราก็ไม่ได้แบบคุยกับคุณไมค์เขาโดยตรงแต่ว่าไปที่นั่นเราได้เจอเขาบอกว่าถาม
ครับผม
แต่เขาไม่ได้ถามหรอกครับว่าเรื่องเราทำไม
อย่าง อย่างไปช่วง free day ที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยจะ
ครับ
ไปเที่ยวไหนกันไหมคะ
เออใช่
วางวางแผนทริปยังไงบ้าง
เออ
หอยเฟลอะ
ที่ไม่ใช่นอนอ่ะ
เลย ก็ต้องไป ไม่จริงๆเราจะได้มีโอกาสได้เจอไมอาโฮด้วย
ใช่ผม
อ่า
เพราะไมอาโฮไปของของเขาโชว์วันที่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ใช่
ใช่ครับเราก็จะได้ไปเจอ
คือ
กันวันนั้นใช่
เออคือเรากะว่าเราจะไป hang out ที่นู่นเลยโปรแกรมขนาดนี้
ใช่ครับผมเขา
ใช่
วุ่นวายแน่
วาย
แต่ว่ามีนัด meeting กันแล้ว
นัดนะครับผม
อ่า
แต่พอกลับมาก็บินต่อบราซิลเลยนี่
ใช่เลยครับผม
กลับมาสองวันก็ไปบราซิล
อ่า
กลับมาวันนิด
โอ้
ใช่เรากลับมาถึงวันที่ยี่สิบห้า
แบบนี้มาสิ
ๆเช้ายี่สิบหก
พออยู่เช้ายี่สิบหกแล้วก็ยี่สิบเจ็ดถึงแล้วที่ไทย
ใช่
เปิดปีมานี่คือ world tour เลยเหรอคะ
เออเมื่อเมื่อ
ไม่จริงเราไปงานของทางกระทรวงต่างประเทศก่อน
ใช่ครับผม
แล้วก็เดี๋ยว
จะเป็นเอ่อ
ทาง พวกแบรนด์คอน
แฟนคอน
ก็จะบินตามไปอีกวัน วันสองวันสองวัน
สำเนียงเข้าถึงยากแล้วนี่
ตัวนี้หนึ่ง
ระดับโลกแล้วอ่ะ
คือคือเป็นช่วงที่บินเป็นนกเลย
เออ
ใช่ครับผมแต่ว่าก็รู้สึกรู้สึกโชคดีมากๆเลยเพราะว่าเป็นโอกาสที่ที่ดีแล้วก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่แบบว่ามันมันมีได้ยากมาก
อืม
แต่คือการที่ไปบินเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วมันคนละทวีปมันต้องดูแลตัวเองยังไงอ่ะเพราะว่าแบบ
เวลา
เออ เวลาลำบากไง
ต่าง
อืม
ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ
เต็มที่ครับผมเต็มที่กับทุกอย่างครับผมเต็มที่แล้วก็สนุกให้เต็มที่เลย
แล้วพวกเราพักผ่อนพอไหม พออยู่ จริงๆเรื่องนี้เราก็ต้องเตรียมร่างกายอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ร่างกายคุณไม่พอไง
เออแต่หน้าแต่หน้ากายคนนี้นี่ยังไม่พอ
ร่างกายคุณไม่พอไง
ที่เมื่อเช้าผมก็ไปกายภาพมาเลยใช่ครับ
ไป
เพราะว่าพยายามทำให้ดีที่สุดก่อนที่จะไปเลย
เขาบอกว่าเขามีท่าเตรียมไว้ยืดบนเครื่องแล้ว
เตรียมไว้ยืดบนเครื่องเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อ
ท่าอะไรอ่ะ
ตอน ตอนนี้ปกติแล้วใช่ไหมเสร็จแล้วหรือว่ายัง
อย่า
ยังยังไม่รอไปถึงครับเมื่อเช้าก็ยังไปอยู่
ยังต้อง
คือ
แต่แต่เวลาไปต่างประเทศมันต้องบินนานๆมันต้องนั่งไปนานๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่หมอ
ก็เดี๋ยวก็จะมีแบบ
ไปนั่งก็
พัก เราก็จะมีจริงๆทางทางคุณหมอกายภาพเขาก็จะให้ท่ายืดมาอะไรเงี้ย
อ่า
ช่วยได้ในเวลาที่เราต้องนั่งนานๆบางทีผมอาจจะต้องลุกขึ้นยืนบ้างอะไรเงี้ย
เขามีท่าไหมคะว่าแบบเราต้องทำท่าอะไรอะไรอย่างเงี้ย
มีอยู่ครับเดี๋ยวทำให้ดู
เออ จริงๆอยากจะรู้
มีมีอยู่ครับคือมันจะ
เออ
เออ
มีทั้งท่านั่งนั่งยืดแล้วก็ท่านอนยืดอะไรเงี้ย
คือถ้าใครเจอเจดบนเครื่องบินแล้วเจดทำท่าแปลกๆไม่ต้องตกใจ
ถ้าผมแบบเอาเอาแขนดึงขาขึ้นมาอะไรเงี้ยอย่าตกใจ
เออ
เออ
ยืด
เขามีสั่งห้ามไหมเขามีสั่งห้ามไหมว่าถ้าไปเดินขึ้นเดินทางห้ามทำอะไรบ้าง
ครับ อ๋อจริงๆใช่ครับหลายอย่างก็จะมีแบบอย่างกระเป๋าห้ามยก
อ๋อ
ใช่ครับเพราะว่ามันมันจะลง
ห้ามติดโต๊ะ
ที่ไม่
อะไรนะก็อะไรนะ
ใช่ก็จะมีห้ามยกกระเป๋า
ฮะ
เออยกของหนักอะไรเงี้ยไม่ได้แล้ว
เออ
แล้วก็พวกท่าก้มท่าอะไรเงี้ยก็ก็ให้ระวังมากๆครับ
อ่า
อ่ะอย่างนี้ก็ต้องหาคนช่วยถือสิเนาะ
โอ้ยยังเป็นคุณชาย
ต้องไปเบิ้ลอยู่แล้วครับ
เอา
โอ้โห
ไปเบิร์อาสาอยู่แล้วเนาะ
มันโอเคไหมโอเคไหม
อาสาหรือเปล่า
ได้ผมนะก็ต้องช่วยๆกัน
ไม่เหมือนเหมือนเดินเดินกับเขาตรงนี้ว่ะ
อยากเปล่า
ก็ต้องช่วยๆกัน
เดี๋ยวจะได้เห็นภาพไบเบิ้ลถึงกระเป๋าสองใบ
เออเออเอออยากไป fan meet ที่บราซิลเราเตรียมตัวกันยังไงอ่ะมันต้องมีโชว์มีอะไรยังไงอ่ะ
ครับผมก็เราจริงๆเตรียม energy มากกว่าเพราะว่าได้ยินว่า แฟนๆชาวบราซิลนี่คือเขาแบบเขาจัดเต็มเราเขาก็จะเชียร์เรามากเพราะฉะนั้นเราก็เตรียมแบบไปไปสนุกกับเขามากกว่า
ของใคร นี่เธอนี่เธอเธอเดินเข้าไปหากันเออเออไปเข้าข้างใกล้เออเออเออโอเคสวย
ใช่
ลืมเลย
ก็ปังทั้งคู่เนาะยังปีปีใหม่เปิดปีใหม่มาก็ยังปังกันอีก
เออ
ใช่ไหมคะไม่แต่งเลยนะครับ
น่ารัก
เออ ถึงจะผ่านมานานแล้วแต่สิ่งที่พี่อยากรู้คือให้ของขวัญอะไรไบเบิ้ลอ่ะ
โอเค
อะไรนะครับให้ของขวัญ
เออ
เออ
อะไรไปเบิร์ดวันเกิดเหรอครับ
ของขวัญให้อะไรสรุป
เออวันเกิด
เขาให้เค้กครับผมใช่
ให้เค้กไง
โห
แล้วในเค้กมีอะไรไหมในเค้ก
แค่แค่นั้นเองอ่ะ
น่าดึงมาเป็นแบงค์
ในเค้กก็มีแป้ง
เออ
มีไหมมีไหม
จริงเหรอเบิ้ล
พูดเล่นอ๋อ
เขาให้อะไรอ่ะ
ก็มีแป้งมีไข่มีน้ำตาลในเค้กอะ
คืออยู่ในเค้ก
ใช่
จริงเหรอ
หน้าเค้กเขียนว่าอะไร
Happy Birthday Merry Christmas
แค่นั้นเลย
รวมรวมรวมไปเลยคริสต์มาสไปด้วย
ไม่มีพิเศษให้น้องหรอเป็นแบบ ของขวัญเป็นอะไรคือประดงประดับอะไรหรือเปล่า
เออ
คือ ถ้าคุณจะเลือกของที่ไบเบิ้ลชอบนะครับ
เออ
เออ
มันมีราคามาก
อ๋อ
อ๋อ
คือผม
เบิ้ลบอกไปสิคะว่าเราอยากได้
ผมพอขออนุญาตใช้เวลาเก็บเงินประมาณสักปี
อ่า
มัน
ในการซื้อของชิ้นนี้
คือเบิ้ลคือเบิ้ลได้บอกไปแล้วเหรอ
ผมชอบของทั่วไปมากเลยผมชอบ
เอ
รถนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ย
อได้ข่าวว่าเราจริงๆเราก็มีของที่เขามีอยู่แล้วแล้วเราอยากได้เห็นบอกว่าบอกไปแล้ว
รถนาฬิกาที่แหละครับ
อ๋อ รถนาฬิกาของทั่วไปเราเห็นได้ทุกวันนะผม
ของใหญ่
เออ
ใช่ใช่
แต่เขาไม่ให้หรอคะ
เขา
ผมแม่
เขาให้เขาก็ไม่เอาหรอก ใช่
เล็กๆน้อยๆไม่มีหรอเครื่องประดงประดับ
ก็เป็นเค้กจริงๆวันนั้นเราก็ไปเจอมาแล้วก็เราก็ถ่ายถ่ายถ่ายคลิปไว้
เออ
ไอจีของเรา
เออ
ของเรา
อ๋อโอเค
ของไอจี
เออ
โอเค
ของเจ เจ อี เอส เจ บี
เออแล้วคือวันเกิดเจด ไบเบิ้ลคิดไว้ไหมคะว่าเขาให้เราขนาดนี้เราต้องให้เขาขนาดไหน
เค้กเนี่ยนะ
อ๋อคิดแล้วผม
เออไม่เจอกันเหรอ
พูดไป
เผื่อเผื่อแบบ
เพื่อ
ไบเบิล
เพื่อ
มันต้องเออมันต้อง
offer
อ๋อ
คิดแล้วแหละว่า
ไม่ผมมีไอเดียแล้วว่าจะซื้ออะไร
อ่า
คืออะไร
เอ้ย
เออ
ยังพอนะว่าไมค์กอล์ฟแบบพูดเป็นเล่นเหรอเพื่อนเอ้ย
เอ้ ย
แหมน้องขอนาฬิกาแกยังไม่ให้เลย
ไม่ไม่ต้องห่วงพี่ไม่ใช่
ได้
ขนมไหว้พระจันทร์ก็พอ เจ็ดชอบกินขนมไหว้พระจันทร์
เป็นเทศกาล
เออ
เขาให้กันตอนนี้
อืมก็คือแต่ว่าก็ได้เค้กก็ happy แล้ว
ใช่เรา
happy ผม
ปีนี้แบบมีของขวัญอะไรให้ตัวเองไหมคะ
อืม
ผมให้ตัวเองเหรอเยอะเยอะ
โอ้ซื้อเยอะเลยเหรอ
เคย spoil ตัวเองเรียบร้อย
ซื้อเยอะเลยครับตัวเอง
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างอาทิตย์
ก็ จริงๆมันเป็นแบบว่ามันเป็นชิ้นเล็กๆแต่ว่ามากกว่าอะไรเงี้ยคือแบบอยากได้อะไรอยากทำอะไรก็ก็อาจจะแบบจัดเต็มแต่ว่าตอนช่วงนี้ก็
เออ
พักพักดีกว่า
พอใช้ไปเยอะ
หมดหมดไปเยอะ
ใช่ เยอะใช่
ขวัญให้ตัวเอง
จริงๆให้ให้ตัวเองตลอดแหละไม่ไม่ต้องเป็นวันเกิดก็ได้
อ่
เออ
ใช่ครับผม
า
บอกพี่เขาบ้างว่าเออให้ให้ตลอด
ของขวัญให้ตัวเองเหรอ
เออ
จริงๆผมไม่ค่อยซื้ออะไรนะ
แล้วบอกให้
จริงเหรอ
แต่บังเอิญเราอยู่ King Power พอดีเลยครับ
เออ
อะไร
ต้นอยากได้อะไรเนี่ยของขวัญมันต้องมา
ไปชี้เลย
ไม่ไม่ตรงนู้น
แล้ว เอ
เออ
อ
เป็นพี่พี่เอาหุ้นนะ
ตอนนู้น
พูดตลาด
หุ้น King Power
ใช่
เออ
เออ
เดี๋ยวพี่ป๊อกจะอยู่เลย
หุ้นคิงหุ้น King Power มันยากไปลองหุ้นตลาดดู
อ่าได้อันนี้ก็
ตลาดเออ
เออ
ไม่ติด ไม่ติดเหมือนกัน
พอดียังไม่ได้จดมหาชน
แต่เราแบ่งได้เราแบ่งให้น้องได้เออ
แบ่งหุ้นตลาด ที่ถืออยู่ตอนนี้ก็น้อยนิดนะ
โอเคขอบคุณ
โอเคขอบคุณครับ
อ่า
ไอ้ขี้งก
เอาได้อะไรบ้างไหม
แล้วเจ็ด แล้วเจ็ดแค่ตรงนี้หนึ่งสองหนึ่งสองโอเคจ้า
ได้อยู่
มึงเป็นเจ้าของตลาดเราเป็นหุ้น
เจบอกมีหุ้นอยู่น้อยนิด
มีคนครับ ไปถ่ายเอา
อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
เขาจะให้ถ่ายรูปเขาบอกให้แกมองดู
อ๋องู
แหม
ทำไมต้องงง
ทำไมต้องเป็นงูอ่ะ
แบบว่าเหมือนประมาณว่าไม่เห็นอยาก
อ๋อ โอเคโอเค ให้ดูงู
ถ่ายหน่อยถ่ายรูปให้หน่อยเอาชัดๆหนึ่งแล้ววันนี้อะไรเนี่ย
อ่ามาเนี่ย อ่า
เจไบเบิ้ลเจไบเบิ้ลยกให้หน่อยนะตัวแทนหมู่บ้านหนึ่งทีอีกทีนะหนึ่งสองอีกทีนะเจ็ด
เดี๋ยวมึงแน่ใจเหรอมึงแน่ใจเหรอเบล
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เจเราเอาเอาเอาตัวออกมาหน่อย
เอาเขาขึ้น
เจเจเราตัวออกมาเดี๋ยวไปให้เสร็จก่อนให้เสร็จ
กูเป็นห่วงเบลกูเป็นห่วงเบลแล้ว
เออโอเค
เออเออเออเบล
เอ อ เอาตั้งให้เขาด้วยค่ะ วิ่งอ่ะ
อ่ะทั้งคู่กล้องนี้นะ
โอ้
อ่ะ
กลางเองเบลไม่เป็นไร
กล้องนี้นะหนึ่งสอง
เบก
โอเค
เบกกี้
เจมาบ้านที่ขอถ่ายรูปลูก
ขอพี่ขอสองรูปพอเฮ้ย
ครับ
ครับหนึ่งสอง
เจ็ดเจ็ด
ครับ
ซ้ายหน่อยนะคะทางนี้หน่อยนะคะอ่ะเจ็ดเจ็ดเจ็ดกลับมาได้นะคะ
ครับผม
ต้องต้องไปแล้วนะคะต้องไปแล้วนะคะ
โอเค
ครับ
ปลอดภัย
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ Happy trip ค่ะ
เออเราต้องได้ของฝากนะ
เออจริงเราจะได้ของฝากนะจริง